ในมือถือเนี่ยตอนนี้คนที่ใช้แบบ
อะไรคะ
เอ ไอ นะก็จะเป็นแบบว่า Gemini
อืมไม่น่าล่ะ ตอนนี้ในโซเชียลคือดูดีกันทุกคนเลย
ผม ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องง้อ Photoshop อีกต่อไป
ค่ะ
เพราะตอนนี้เขามีฟีเจอร์ใหม่ชื่อ Nano Banana
ค่ะ
ทีมงานเนี่ยเขาหัวใสมากโดยการที่ไปเอารูปผมเนี่ยแล้วมาทำเป็นเอาเอามาทำเนี่ยขึ้นเนี่ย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 แบบนี้เลยผมและคือมันเนียนมากคุณยายไหม
ยังไง อุ๊ยตายแล้ว
นี่ นี่
ฉัน
คุณไปถ่ายรูปตอนไหนเนี่ยแอบบินไปอเมริกามาหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้ว
คุณ
ถ้าได้ โอ๊ยพี่เป้
ร่างจริงไหม
<laughs> เขาฟิตอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ร่างจริงเนาะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคร่างจริงร่างจริง
จริงๆ อันนี้เขาแอบเหมือนลุงตู่
อัน <laughs>
ล้างลุงตู่
เออโอ้โหแต่นี่นี่อันนี้อันนี้พี่โอไหมน่าจะพี่โอพี่โอโอ้โห
จริงเหรอ อ๋อใช่คุณนายโอเขาชอบไปญี่ปุ่น
นี่อันนี้โอ้ย
โอ๊ย
feel feel เหมือน feel เหมือนซีรีส์เกาหลีนะ
เดี๋ยวขอไฟล์ภาพหน่อย เดี๋ยว tag story คุณพี่เขาไปนิดนึง
เออจริงๆเนี่ยจริงๆถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวเรามี prompt แจกให้นะฮะที่เพจรายการไปตามได้
ค่ะ
The People Show อยากได้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้คือ prompt คือคำสั่งแปะปั๊บใส่
ค่ะ
Gemini ก็ได้รูปแบบนี้มาเลย
อ่า ใน Facebook นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพจของรายการเราเองค่ะ
นะครับ